สาธิตนะคะ วิธีทำขนมข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ โดย MadamGrace นะคะ และคุณยายชื่อ
ยายชิม
ยายขิม
ยายคิม
ยายคิมนะคะ คิมจองอึน <laughs> ยายคิมเป็นคนเกาหลีนะคะ เราจะ
เอาได้กอง
ปิดไหมคะคุณยาย อันนี้ตาหนูยังคุณยาย
เอาหอมัน
อ๋อ อันนี้ก็คือเอาหม่องนี้นะคะ คนละหม่องกัน
จ้า
คุณยายมันหมดแล้วเนี่ย
เฮ็ดอะไรอีกอยู่เทลงหมดเทออกให้เขาตรง
อ๋อเท ลงไปนะคะ
เทลงอีก
จะใส่หลายเด้อขันหลายหนาเด้
อุ๊ย
เดี๋ยวเท่านั้นละ
พอ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ
จ้า
ย ายคิมหันยายคิมหัน
ไว้สิได้หลาย
ว้ายใจหาแล้ว พอหรือยังคะ
เอาเค็มเนาะ
ปิดเลยใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
อันนี้
แต่ว่าแยกน้ำ
ได้แล้วใช่ไหมคะ ใส่ไปหนึ่ง อันนี้คือไส้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่ เราคุณยายกำลังผ่าครึ่ง ผ่าสี่ ใส่ไส้ใช่ไหมคะคุณยาย
จ้า
อันนี้ก็คือ4ชิ้นใช่ไหมคะ
จ้า
1ชิ้น ไม่ออกละ2ชิ้น ยายเยอะไปไหมคะแบบนี้
จะใส่เยอะหลาย
อย่าใส่เยอะหลาย
มันเยอะโพดมันเยอะมันเยอะมันห่อมันบ่หุ่นมันก็เยอะโพด
อ๋อ อย่าโพด อย่าโพดโพ
นึกถึงนึกถึงแหนมเนือง
โอเค อันนี้คือพันเลยใช่ไหมคะยาย
จ้าจ้า
นี่นะคะ เราก็จะมาแบบ
เฮ้ยเอามือไปบาดท้องเอาตัวนี้แตะไปก็ได้
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้า
ยายเอาเป็นรูปอะไรหัวใจไหม
เอาเฮ็ดจังไดเฮ็ดไปเอาไป
เอาธรรมดาไปก่อน
เอาธรรมดาไปก่อน ยายบอกว่ายังไม่ต้องหัวใจ
ใช
advance เกินไปอ่ะ
่ รอบสองถึงหัวใจ
นี้ใส่ตรงไหนคะคุณยาย ตรงนี้ ตรงนี้จะมีน้ำมันนะคะ
จ้า
แล้วก็ตอนนี้เราจะแบบพันไปก่อน อันนี้เราจะเอาแค่รูปธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นดาวกับหัวใจ นี่ยายบอกว่าอย่าใส่โพดโทนะคะ มันจะพลิกไม่ได้
มันบ่หุ่มมันบ่หุ่มแป้ง
มันไม่หุ่มนะคะ
มันบ่หุ่มใจกับเขา
อ๋อ นี่คือข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ
ตัวเรากัดเนี่ยจนเหมือน
ป๊าบ
กัดกินได้น่ะ
ลงไปในนี้ นี่คือวิถีไทยนะคะ ไทยไทยวิถีชาวบ้าน
ตัวน้ำมันนั่นเป็นเมด
นี่นะจ๊ะ
เต็มหลืบอ่ะ
เย้ อันนี้ได้ยังยายสุกยัง นี่ก็สุกแล้ว อันนี้เป็น
เอาไปแรกมันลิ้นไม้อีก
รสชาติแบบว่า
สามอันพุ่นมัน ใส่กล้อง
น้องนิวเอาไส้เดียวหรือว่าหลายไส้เอา
เจ้าเดิมล่ะเพิ่นสั่งใส่กล้องล่ะ
เอาคือกันนั่นแหละนะใส่ไส้น้อยๆก็พอ เพราะว่าห่อ
พอดีพอดีมาเนี่ย
เอาข้าวเกรียบหลายใจ
ข้าวเกรียบหลายใจนะคะ โดยคนขายนะคะ วันนี้หลายใจ บางวันก็อยู่อุดร บางวันก็อยู่ขอนแก่น บางวันก็อยู่อุบล สารคามนะคะ
จ้า
หลายใจมาก
วันนี้อยู่ในหล
วันนี้อืยู่ในหลืบนะคะ
บ
กาแฟซอกหลืบนะคะ
วันนี้อยู่ในหลืบนะคะ
นี่สาวๆให้กำลังใจ
เอา
สวยงามมากเลย คุณยายนี่เสร็จแล้วเหรอคะ
มันท่าน
อ๋อ
ได้ปิด
ทำไมมันเป็นสีเข้มกว่าอันเก่าอะ
อ๋อ อัญชันค่ะอัญชัน
ของอัญชันนะ
ใช่ค่ะ
มีสีขาวกับสีอัญชันค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี่สามเหลี่ยมนะคะเบอร์มิวด้า นี่
เอาแค่เป็น
ใกล้ๆจะเป็นหัวใจละ
ตั้งแต่ว่าหัวใจกับเป็นเนื้อเลย
ตอนนี้กำลังมีความรักอยู่นะคะ มันก็เลยจะเป็นรูปหัวใจนิดนึง
ใช้ช้อนไม่ใช่
ใช้กล้องสามกล้อง มีเทียนด้วย
คุณยายอันนี้ใส่ถ้วยนะคะ กินข้างใน คุณยายทำกี่ชิ้นคะ
เอาขึ้นไปแล้ว
เอาอีกเอาอีก
เอาขึ้นไปแล้ว
ยาย
บายบายหน่อยครับบายบายหน่อย
บ๊ายบาย